ก็ค่อยๆ กระโดดกันไปเบ้อ เอ้ย ไหนนี่ก็โกงจริงเนี่ยโอ้น่าเกลียดมาเนี่ยเออไหนแลบลิ้นใส่แล้วโอ้ย ไอ้เจ้ากบบ้า บ้ากะ ฮัลโหลสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งสำหรับ Mini World อีกรอบหนึ่งนะผมแท็กก็เดี๋ยวคลิปนี้ฮะเราจะมาเล่น map สุดเจ๋งอีกหนึ่ง map นะฮะเป็น map กระโดดกบนะฮะ map นี้มีคนแนะนำให้ผมเล่นฮะเพราะเขาบอกว่า map นี้เนี่ยฮะสนุกจริงๆนะฮะอ่ะได้ฮะเรามาดูกันซิว่ามันจะสนุกขนาดไหนฮะ map นี้ฮะสร้างโดยคนที่ชื่อว่าพอลล่าฮะ user ไอ ดี ของเขาก็ตามนี้ได้เลยฮะถ้าเกิดใครอยากจะเล่นก็สามารถโหลดไปเล่นกันได้เลยนะฮะ อ่ะอ่ะมีเพลงด้วยแต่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 จ้าจ้าจ้าน่ารักอ๋อโอเค คือเกม Mini World เนาะทุกๆตัวละครมันก็จะมีเพลงของตัวเองก็เกือบๆนะฮะนั่นแหละฮะมันคือแบบกระโดดกบฮะมีคนให้ความสนใจค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรเหมือนกันนะฮะดังนั้นฮะเราไปเริ่มกันเลยละกันจะได้ไม่เสียเวลาฮะเย่ไหนดูซิแน่นอนนะฮะแบบนี้ไม่ใช่แบบคนไทยนะดังนั้นฮะเราอ่านไม่ออกนะฮะเขาจะเขียนว่าอะไรสักอย่างก็ไม่รู้เหมือนกันอ่านั่นแหละฮะมันจะมีปุ่มให้เราเหยียบเอ่อตาม map อะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ มันคือ map กบนะฮะน่ารักโอเคฮะเรามาเริ่มกันเลยละกันเย่ อ๋อดูคนทำ map สิฮะเห็นป่ะเขาอารมณ์ดีขนาดไหนเนี่ยมีการทำให้แบบหญ้าแบบพริ้วฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงกระดิ่งแมวดูดิ <laughs> น้ำตกก็แบบโอ้มีแอนิเมชันด้วยแหลมเป็ดมากนะฮะกบของเราสวัสดีฮะคุณกบนะอ๋อน่ารัก <laughs> อ๋อเฮ้ยคือถ้าเกิดสมมติเราไปคลิกขวาที่เขาหรือคลิกซ้ายอะไรประมาณเนี้ยมีการกระพริบตาด้วยอ่ะอ๋อตายแล้วน่ารักคือเอาจริงนะฮะกบในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยผมไม่เคยมองมันน่ารักเลยนะแต่พอมาในเกม Mini World คือแบบไอ้น่ารัก <laughs> ดูดิกบอะไรไม่รู้แก้มชมพูด้วยไต่เลี้ยวดูดิแก้มชมพูด้วยไอ้ยะนั่นแหละฮะคนทำแบบแบบนี้เนี่ยฮะคือเขาใส่อะไรไม่รู้มาค่อนข้างเยอะมากๆดังนั้นฮะเรามาเริ่มดูกันเลยแล้วกันฮะว่ามีอะไรน่าตื่นเต้นบ้างฮะโอเคฮะตัวเนี้ยมีปุ่มใช่ไหมพอเราเหยียบปุ๊บนะฮะมันก็น่าจะมีเหตุการณ์เอ้ยโอเคฮะมีความน่าสนใจเริ่มต้นขึ้นแล้ว <laughs> เฮ้ยมันก็มีความแบบเข้าใจไหมตั้งแต่เล่น Mini World มาเนี่ยไม่มีใครเคยทำแบบกระโดดในเชิงเหมือนแบบเราต้องมาเหยียบปุ่มแล้วมันก็จะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นแบบนี้ด้วยเออไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย โอ้ <laughs> โอ้ใช่ฮะคนทำแบบเขาอารมณ์ดีมากเลยดูดอกไม้ค่อยๆแวบมาเป็นทางแบบนี้โอ้ยตายเลี้ยวอารมณ์ดีอารมณ์ดีอารมณ์ดีพ่อมีความสุขนะฮะอ่ะเหยียบปุ่มอีกฮะวึบเกิดเหตุการณ์อ่ะค่อยๆขึ้นอ่ะโอเคฮะไม่มีอะไรคือมันก็เจ๋งอ่ะเข้าใจไหมคือแบบใบบัวมันค่อยๆลอยขึ้นมาอะไรอย่างงี้ไงใช่ไหมมันคือใบบัวป่ะ ใช่มันคือใบบัวแหละนะฮะโอเคฮะเหยียบปุ่มฮะฟึบอันน่ะนั่นแหละฮะใบบัวก็ค่อยๆลอยขึ้นมาอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เอ้าสวัสดีครับพี่กบ <laughs> เดียบ แลบลิ้นใส่เราด้วย นะฮะโอ้โหแล้วลิ้นกบอย่างยาวเลยอ่ะอ่ะแน่นอนฮะเราแลบลิ้นได้เหมือนกัน ถึงเราจะเป็นแมว <laughs> เราก็แลบลิ้นได้เหมือนกันนะฮะ ขอโทษแล้วกันคือลืมไปนะคือเราจะต้องรอให้กบเนี่ยฮะมันหยุดแลบลิ้นก่อนหยุดแลบลิ้นเดี๋ยวนี้หยุดแลบลิ้นเออโอเคฮะแล้วเราก็ค่อยกระโดดนะฮะหยุดแลบลิ้นดีมากนะฮะหยุดแลบลิ้นเออนั่นแหละฮะคุยกันรู้เรื่องนะฮะเดี๋ยวนี้เราคุยภาษากบกันแล้วนะฮะโอเคเหยียบปุ่มฟึบเกิดเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นต่อนะฮะใบบัวขึ้นมาโอเคฮะก็ค่อยๆกระโดดกันไปเบ้อ เอ้ย ไหนนี่ก็โกงจริงเนี่ยโอ้น่าเกลียดมาเนี่ยเออไหนแลบลิ้นใส่แล้วโอ้ย ไอ้เจ้ากบบ้า บ้ากะ ตกใจหมดเลยเนี่ยไม่ ไอ้เจ้า เราเกลียดกบจริงๆเลยอ่ะ โอ้ย ไอ้เจ้ากบทำไมนายทำกับเราแบบนี้นายทำกับแมวแบบนี้ไม่ได้ เออโอเคเรารีบกระโดดไปดีกว่าฮะก่อนที่มันจะแลบลิ้นกลับมาไปไปไปแล้วไปไปไปแล้วไปแล้วไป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 โอ้ยเสียงดังมากเลยโอเคฮะกบนี่ก็แบบอารมณ์ดีมากเลยเนี่ยและอันเนี้ยคือแบบเหมือนกบนำโชคอะไรสักอย่างไม่รู้นะแบบกบมันหมุนไปเรื่อยๆตอมติมตำติงต้องตำตำบาดามตอม เออคนทำแบบอารมณ์ดีจริงๆฮะอ่ะมันคืออะไรฮะอ่ะเหยียบปุ่มอีกฮะมันคืออะไรฮะมันคืออะไรมันคืออะไรมันจะเกิดอะไรไม่มีอะไรเกิดขึ้น What ฮัลโหลมันคืออะไรอ่ะเปลือกหอยเหรอ มันคือหอยเหรอไม่ไม่ไม่ใช่หอยดิมันคืออะไรอ่ะมันคือผีเสื้อนะหรือมันคือแมลง ผีเสื้อปะ ผีเสื้อปะ มันคือมันคือผีเสื้อนะมันคือผีเสื้อตอนแรกมองเป็นยังไงเนี่ยเปลือกหอย <laughs> มันเปลือกหอยตรงไหนเนี่ยคือข้างล่างมันเป็นน้ำใช่ไหมหอยลอยได้นะโอ้ยอารมณ์ดีแล้วก็ แล้วนายจะหุบปีกทำไมเนี่ยโอ้ยตายมันคือผีเสื้อนะไม่ใช่หอยน่าเกลียดมากเลยฮะเมื่อกี้ลืมๆไปซะนะฮะมองเป็นยังไงเปลือกหอยนะโอเคมุกหรือเปลือกหอยเออปุ๊บยืนตรงกลางฮะยืนตรงกลางมันจะรอดโอเค เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งปีกอันเนี้ยมันชอบหุบใช่ไหมอ่าโอเคฮะรอเขากลางปีกแป๊บหนึ่ง แล้วก็อ่าไปแต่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  ฮันน่าขอบคุณคุณผีเสื้อนะฮะว่าแต่ว่านายบินกันมาตั้งนานแล้วนาย ไม่ขยับเลยนะ <laughs> น่าสงสารเขานะฮะคือแบบกลางปีกปุ๊บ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 ก็ยังอยู่ที่เดิมโอเคฮะก็เหยียบปุ่มกันต่อไปแล้วครับ มีความสวยงามเมื่อกี้นึกว่าจะจบแมปแล้วเนี่ยปรากฏเฮ้ยมีทางไปต่ออันนี้เข้าถ้ำใช่ไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ่ะทำไมพื้นไม่ขึ้นอ่าโอเคฮะพื้นขึ้นมาแล้วฮะแลมเป็ดอ๋อสุดยอดมากเลยอันนี้เราต้องอันนี้เราต้องรอรอรอท่อนสูงป่ะฮะโอเคฮะเหยียบท่อนสูง โอ้ what the mail เกิดอะไรขึ้นกับชีวิตดูนะแป๊บนึงนะเราเหยียบตรงท่อนสูงงี้ใช่ไหมโอเคก็ได้อยู่นี่แล้วเกิดสมมติเรา เอ๊ะโอ้ ฮะ หนานี้คือเราเหยียบตรงนี้ โอเคคือเข้าใจแล้วเหมือนแบบเราจะต้องเหยียบท่อนสูงแบบนี้อ่าคือถ้าเกิดสมมติเรายืนอยู่ตรงนี้นะฮะเหมือนแบบจะโดนน้ำพัดพาลงไปข้างล่างอะไรอย่างงี้ไงเฮ้ยคนทำแบบเขาใส่ใจรายละเอียดนะเนี่ยอีกรอบหนึ่งดิจิ๊บ ใช่ คนทำแบบใส่ใจรายละเอียดตบมือ โอเคเดี๋ยวขออีกรอบหนึ่งนะฮะไม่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 ผมจะกระโดดข้ามไปครับ โอเคครับว้าย แมวตกน้ำอุ๊ยจิ๊บโอเคครับรอดปึ๊บโอเคไปกันต่อฮะจะได้ไม่เสียเวลาไปกันอย่างรวดเร็วอันน่าอันน่าโอ้โหสภาพโอ้โหมีกบดันขึ้นดันลงไม่ไม่ไม่คุณกบอย่าอย่าอย่าไม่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  รอดได้ยังไงเนี่ยอย่าแกล้งแมวดิกบนี่เออโอเคฮะเราไปฮะไปแล้วไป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 โอเคครับ save นะฮะอันนี้น่าจะเป็นปุ่ม save ด้วยละมั้งเฮ้ย อ่ะโอเค <laughs> ปุ่มไม่ทำงานนะเมื่อกี้อ่ะเราก็กระโดดไปเรื่อยๆกระโดดไปเรื่อยๆอันนี้คือถ้ำนะฮะ เป็นถ้ำ ถ้ำกบใช่ไหมน่าจะถ้ำกบแหละฮะแล้วคราวเนี้ยพอในถ้ำ ขอโทษคือผมกำลังจะพูดว่าพอในถ้ำปุ๊บมันก็จะมีเห็ดใช่ไหมอ่าโอเคฮะก็เป็นการตกแต่งแบบที่สวยงามเหมือนกันนะเนี่ยฮะโอเคฮะเหยียบปุ่มฟึบ เออเหยียบปุ่มฟึบโอเคฮะเกิดอะไรขึ้น เห็ดค่อยๆโต เป็นแบบที่ดีมากๆโอ้ดูดิอะแบบ เห็ดค่อยๆโตด้วยมีเป็นแอนิเมชันด้วยโอ้แหลมเลิศประสสีมันดีสองแสงมันดีเด้งดึงมาดึงดึงดอดมากฮะอุ้ย โอ้โอเคฮะก็ สามารถเหาะขึ้นมาได้ อันน่ะ โอเค อันน่ะโอ้โห แหลมเลิศ โอเค คือแบบเห็ดค่อยๆโตด้วยอะคือแบบโอ๊ยมันคือจีอะดียอยักษ์กระลันมากเลยจีมากนะฮะจิ๊บโอเค ผ่านด่านเย่โอเคคนทำแบบอารมณ์ดีอีกแล้วนะฮะคือเห็ดเนี่ยฮะ <laughs> ซ้ายขวาซ้ายขวาเห็ดแบบนี้ไม่มีอยู่จริงบนโลกนะที่ว่าแบบอยู่ดีมันอยากจะขยับยังไงก็อ่านั่นแหละฮะ <laughs> เห็ดในเกม Mini World แค่นั้นแหละ <laughs> เห็ดมันจะแบบเห็ดมันพิ้วเหรอเห็ดมันก็ไม่น่าจะพิ้วนะอารมณ์ประมาณมันแบบเอดึงดึงอะดึงดึงกระโดดมาสิอะดึงดึงอะดึงดึงโอ้โหโอเคไปกันต่อฮะ เนี่ยผมชอบแอนิเมชันแบบน้ำเปิดถ้ำมากเลยอะ ใช่ไหมน้ำเปิดถ้ำถ้ำเปิดน้ำน้ำเปิดถ้ำถูกแล้วนะน้ำเปิดถ้ำคือแบบพอเปิดถ้ำปุ๊บน้ำก็แบบค่อยๆหายไปคือแบบเอ้ยแหลมเลิศมากนะฮะเอ้าสวัสดีฮะอ๋อ อุ้ยขึ้นเองลงเองด้วยอ่ะโอเคฮะ save เกิดอะไรขึ้นอีก อ่ะใบบัวไม่ใช่ใบบัวแล้วอันนี้ดอกไม้นะดอกไม้อ่า ค่อยๆโตคือแบบเฮ้ยมันให้ feeling ที่ดีนะมันแบบให้เราแบบเสพบรรยากาศของ map นี้อะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยเราจะไม่ spoil ฮะถ้าเกิดใครอยากจะเล่นแบบนี้ไปโหลด map ซะนะฮะเกม Mini World โหลดฟรีนะฮะก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่คำอธิบายใต้คลิปได้เลยหรือ search ใน Play Store ก็ได้นะฮะกดโหลดใต้คลิปแล้วกันฮะจะได้แบบให้เครดิตผมนิดนึงอะไรประมาณนี้ไง <laughs> น่าเกลียดไหมล่ะก็คือแบบเออลิงก์ใต้คลิปอะไรประมาณนี้ไงเขาก็แบบถ้าพูดอย่างตรงๆเขาก็แบบเก็บสถิติอะไรเงี้ยว่าแบบเอ้ยมีคนโหลด map Mini World เขาหรือเปล่าอะไรเงี้ยนั่นแหละถ้าเกิดสมมติใครสนใจ Mini World ฮะก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่คำอธิบายใต้คลิปได้เลยฮะไปกันต่อครับฟึบโอ้โหดอกไม้คือพอเรากระโดดไปปุ๊บดอกไม้มันก็แบบค่อยๆแบบเบ่งบานเนี่ยดูดิดอกไม้มันขึ้นมาเองด้วยอ่ะคือแบบเฮ้ยมันไม่ธรรมดานะเนี่ยไม่ธรรมดาโอ้ยไม่ธรรมดาอย่าปุ่มจุ๊บเกิดอะไรขึ้นอีกค่อยๆขึ้นมา บอกเลยฮะผมหลงรักแบบนี้มากๆฮะตอนแรกผมนึกว่าแบบเอ้ยกบอันเนี้ยมันแบบมันจะแบบแกล้งเราอะไรอย่างงี้ไม่ใช่คือแบบกบมันก็น่ารักนะฮะเออมัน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 ก็แกล้งเราเหมือนกันนั่นแหละฮะแต่ว่า เออ <laughs> ดีนะมันไม่กินเราเข้าไปเพราะอะไรฮะคือเข้าใจไหมเราอยู่บนลิ้นกบถูกต้องมาฮะแล้วเกิดสมมติเรากระโดดบนลิ้นปุ๊บแล้วมันกินเราเข้าไปเลยทำไงอ่ะใช่ป่ะฮะไม่ดีนะฮะแต่กบน่ารักฮะกบใน Mini World น่ารักโอเคฮะไปกันต่อเย้ จะจบแล้วใช่ไหมอ่ะ จะจบแล้วใช่ไหมเฮ้ยใกล้จบ map แล้วอีกนิดเดียวโอ้โหเล่นกันแบบเพลินมากเลยอย่าเพิ่งเน่งสิปะโทโอเคฮะค่อยๆจึ๊บโอเค เฮ้ยลืมเลยฮะมาดูหน่อยสิฮะว่า map นี้เนี่ยฮะเขาขายของอะไรบ้างเขาขายอะไรไหม คนทำ map คนทำ map คนทำ map โอ้ยคนทำ map เขาไม่ขายของอะไรเลยอ่ะอ๋อกะจะสนับสนุนคนทำ map สักนิดนึงคือ map อันนี้มันค่อนข้างดีนะเนี่ยคนทำ map เขาไม่ทำขายของเลยอ๋อ โอเคฮะไม่ว่ากันชืบ โอเคฮะผ่านเรียบร้อยฮะโอ้ยถือว่าเป็นแบบที่ดีมากๆเลยนะเนี่ยมีความสวยงามอ๋อเราตายกันไปกี่รอบเนี่ยน่าจะประมาณห้ารอบมั้งโอเคฮะเรามาจบ map กันเลยแล้วกันฮะเย่ โอเค อ่าใช่ฮะถ้าชอบแบบนี้ฮะก็กดออกใช่ไหมกดที่วิจารณ์นะฮะแป๊บหนึ่งนะฮะกดเล่น <laughs> Mini World ก็เพี้ยนๆนิดนึงนะโอเค กดออก เมนูหลักวิจารณ์ชอบแบบนี้อ่ะเราจะเขียนอะไรไงดีเป็น map ที่สุดยอดมากเลยมีมีความมีความมีความสวยงามระบบเจ๋ง สุดๆคือคอมผมมีปัญหานะไม่รู้ชาวบ้านเขามีปัญหาหรือเปล่าคือต้องเข้าใจนิดนึงฮะคอมของผมเนี่ยฮะไม่ใช่ Windows เข้าใจไหมเป็นคอมพี่เลนเนี่ย คอม Windows สามารถเขย่าจออย่างนี้ได้ปะล่ะเออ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 มันเป็น Linux นะฮะไม่ต้องใช้ตามนะฮะมันใช้ยากคือปกติเนี่ยคอมมันก็จะมี Mac ใช่ไหมคอม Apple อ่ะแล้วก็มีคอม Windows ใช่ไหมแต่นี่คือคอม Linux นะฮะใช้ยาก แต่ก็สามารถเขย่าเล่นได้ <laughs> อารมณ์ดีอะเดอะเดเย่เย่เย่เขย่าเย่เย่เย่โอเคฮะกลับมาเรื่อง Mini World ของเรากันต่อแล้วกันจุ๊บ โอเคเป็นแบบที่มีความสวยงามฮะแนะนำนะฮะ โพสต์เลยเย่ให้กำลังใจคนทำ map อะไรอย่างนี้ไงจบกันไปอีกหนึ่ง map นะแบบนี้ค่อนข้างดีใช้ได้เลยนะฮะอย่างที่บอกฮะถ้าเกิดใครอยากจะเล่นแบบนี้ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ user ไอ ดี ตามนี้ได้เลยนะฮะโอเคฮะยังไงก็ตามฮะคลิปนี้ครับน่าจะได้เวลาสมควรแล้วนะฮะผมขอกลับไปคลิปเพียงนี้ก่อนเลยละกันขอบคุณที่ตามชมฮะสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะฮะแล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในภายคลิปหน้าฮะบายถ้าชอบคลิป Mini World อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ทุกคลิปด้วยนะถ้าคลิปใหม่ออกแล้วกดตรงนั้นได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีฮะบ๊ายบาย